พูดถึง
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยพูดถึง COLLECTION วันนี้หน่อย
ได้ครับได้ครับ ก็วันนี้ครับเป็น Pop-up Store ของ Astro Stuff ครับ เราได้ทำ Collection ร่วมกับ Disney ครับผมก็เป็นเนื่องในวาระโอกาสที่เป็นครบรอบร้อยปีของ Disney ครับ วันนี้ก็มีไอเทมพิเศษพิเศษมาหลายอันเลยครับ
พอเป็นดิสนีย์ปุ๊บเนี่ยอยากถามก่อนเลยว่าเอ่อต้องมีตัวละครโปรดของดิสนีย์แน
โอ้
่
จริงๆเราโตมากับ Disney เนาะผมก็แบบได้ดูแอนิเมชันของ Disney หลายเรื่องมากๆ แต่ว่าถ้าถามว่าไอเทมที่แบบว่า character ไหนที่แบบว่าเราออกมาทำเป็นไอเทมเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรเงี้ยผมชอบมิกกี้ครับผมรู้สึกมิกกี้น่ารักมากอย่างวันนี้ผมก็มาในชุดมิกกี้เหมือนกันใช่ครับรู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าแบบเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยคือที่บ้านผมจะมีเสื้อผ้าที่เป็นมิกกี้เยอะมากๆครับ
ๆแล้วอย่าง COLLECTION วันนี้ค่ะจะมีเป็นอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ครับวันนี้มีหลายอย่างเลยครับเรามีทั้งเอ่อเสื้อยืดเรามีเสื้อยืดเรามี hoodie สเวตเตอร์นะครับเรามีเป็นเวสที่เหนิงใส่เมื่อกี้มีแจ็คเก็ตแล้วก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าใบใหญ่ใส่ของได้เยอะมากๆน่ารักมาก
ครั้งนี้ก็คือมีความแบบสดใสน่ารักด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผมว่าจริงๆเราเราออกแบบดีไซน์ในตามสไตล์ของ Astro แหละแต่ว่าเราได้ความน่ารักเราได้ความสดใสจาก character ของ Disney เข้ามาช่วยเป็นเหมือนเป็นสีสันเป็นไฮไลท์ให้กับ COLLECTION นี้ครับ
อยากจะให้อธิบายถึง
จริง
signature ของ Astro อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าของเราจริงๆเราเป็นเสื้อผ้าที่มีความเหมือนผมอยากดีไซน์อะไรที่มันสามารถใส่ง่าย mix and match ได้ง่ายมีความ timeless อะไรเงี้ยครับคือเราอยากให้คุณหยิบมาใส่ในวันนี้มันก็ดูร่วมสมัยหรือว่าอีกห้าปีคุณหยิบเสื้อผ้าตัวเดิมขึ้นมาใส่มันก็ยังดูใส่ได้อยู่ไม่ไม่ไปตามเทรนด์ไม่ไปตามกระแสอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าทุก COLLECTION นี่คือมีมูลค่าหมด
ใช่ครับผมว่าเป็นความตั้งใจของผมมากๆที่อยากให้เสื้อผ้าตัวหนึ่งมันสามารถใส่ได้หลายครั้งคือพอเราใส่ได้หลายครั้งเสื้อผ้ามันก็คุ้มค่าถูกไหมครับและยิ่งถ้าแบบเราสามารถใส่ได้ในหลายๆโอกาส mix and match กับเสื้อผ้าต่างๆได้มันก็ทำให้เราสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นด้วย
ๆอย่างอย่าง Astro ที่ผ่านมาเนอะมันจะมีเน้นความแบบความเท่อะไรพวกนี้เยอะๆด้วยอะไรเงี้ยพอมาเป็นความแบบน่ารักของดิสนีย์อะไรเงี้ยเออไบร์ทต้องปรับอะไรบ้างไหมเอ่ย
ครับ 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 ก็จริงๆอย่างที่บอกเลยครับผมว่าด้วยตัวดีไซน์ต่างๆ style guide อะไรเงี้ยเรายังใช้เหมือนเดิมแต่ว่าพอเรามีตัวการ์ตูนดิสนีย์เข้าไปอยู่กับมันด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เสื้อผ้าดูน่ารักขึ้นอย่างเนี้ย bomber jacket ตัวนี้ก็จริงๆมันก็ดูเป็นแบบเสื้อผ้าสไตล์แบบเท่ๆถูกไหมครับแต่พอเรามีแบบดิสนีย์เอ้ยเรามีเอ่อมิกกี้ตรงนี้เรามีมิกกี้ด้านหลังอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มความน่ารักให้กับเสื้อผ้าได้
ทีนี้ถามถึงเป้าหมายของ Astro หน่อยสิคะไบร์ท
ครับ ครับ
มองเป้าหมายของ Astro เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ในตอนนี้เราก็กำลังพยายามที่จะขยายฐานไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆมากขึ้นครับทั้งในและต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เริ่มที่จะมีทำ pop up แล้วก็เราจะมีทำ pop up ที่ต่างประเทศแล้วก็จริงๆยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นมากๆแต่อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
คือเราจะได้จะมีการ collab แบบเป็นแบรนด์ระดับโลก
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่เราวางแผนกันไว้จริงๆในปีหน้ามีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นหลายอันมากๆแล้วก็มีจริงๆมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยยังไงอยากให้ติดตามกันครับ
ในฐานะ ซี อี โอ ที่แบบว่าเห็นวันนี้แบบเราเติบโตมาขนาดนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีใจครับจริงๆภูมิใจมากเลยคือเราเราเริ่ม แบรนด์นี้กันแบบผมเริ่มตั้งแต่ศูนย์จริงๆแล้วก็ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายอะไรเงี้ยแต่ณวันนี้เราก็เหมือนมากันถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณแฟนคลับครับขอบคุณแฟนคลับของ Astro Stuff ทุกคนที่แบบสนับสนุนแบรนด์ซื้อเอ่อสินค้าของเรามาโดยตลอดแล้วก็ต้องขอบคุณทีมของผมจริงๆที่แบบทุกคนสู้กันมากๆแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะฝ่าฟันมาด้วยกันจนเรามาถึงจุดนี้ได้ครับ
เวลาเห็นแบบแฟนๆใส่หรือแบบแฟนอ่าผู้บริโภคอะค่ะใส่
ครับ
happy ไหม
happy ครับคือในยิ่งเวลาเราแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเห็นเห็นคนที่เหมือนใช้สินค้าเราจริงๆใช้ทุกวันเลยเรามีความสุขมากๆหรือเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเรามีโอกาสได้เห็นสินค้าของเรามันมันเกินคาดแล้วมันก็แบบทำให้เราปลื้มมากๆ
แต่จริงๆอ่ะจริงๆมีแบบว่าหลายเสียงมากเลยบอกว่าเฮ้ยคุณภาพสินค้าดีมาก
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่เป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับผมและก็ทีมเพราะว่าจริงๆคุณภาพเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆคือต่อให้เราดีไซน์ให้มันใส่ได้อีกห้าปีหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าสินค้ามันคุณภาพไม่ดีมันไม่สามารถคงทนจนถึงวันนั้นได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นคุณภาพก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆครับ
เออ เราพูดถึงอ่ะที่การมาเปิด pop-up store ที่นี่เป็นยังไงบ้างเอ่ยความแบบตั้งใจตรงนี้
ครับ ครับ อะไรนะขอโทษครับ
ที่มาเปิด pop-up store ที่สยามอะค่ะเออความตั้งใจตรงนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ก็จริงๆผมว่าที่นี่เป็นที่ที่เหมือนมีมีผู้บริโภคเดินเข้ามาตลอดเลยครับเป็น traffic ที่ดีเป็น location ที่ดีมากๆในการที่เราจะได้เหมือนเอ่อนำ COLLECTION พิเศษนี้มาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันก็จริงๆขอบคุณ SIAMCENTER มากๆที่ให้พวกเรามีโอกาสมาทำ pop-up ที่นี่
แฟนๆสามารถมาเดินซื้อได้วันไหนถึงวันไหน
เฮ้อขอโทษนะครับเราเรา
อะไรนะ
เราเราตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนผม
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดลูกสิบเอ็ด
ผมจำเป็นจำได้ว่าจันทร์ถึงพุธแล้ววันวันที่เท่าไหร่
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา
หกสิบเอ็ด
นะ เป็นต้นไปแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะหกถึงสิบเอ็ดหกถึงสิบเอ็ด
หก
ครับผมเริ่มใหม่ครับนะฮะสำหรับสำหรับแฟนๆนะครับที่อยากจะเข้ามาดูสินค้าของ Astro Stuff นะครับก็สามารถเข้ามากันได้เลยครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ครับผมก็ยาวๆเลยเราไม่ได้มีแค่ COLLECTION ที่เป็น Disney ร้อยนะครับแต่เราก็มี COLLECTION ก่อนๆมาร่วมโชว์ที่นี่ด้วยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสสินค้าของจริงกันครับ
ให้ไปเลือกหนึ่ง item ที่แบบว่าแฟนๆแบบ must have มากอืม
วันนี้เหรอเอ่อเอาเป็นนี่แล้วกันผมว่าตัวนี้เลยคือตัวนี้ผมชอบมากๆผมรู้สึกว่าเป็นแจ็คเก็ตที่สามารถแบบ match ได้หลายสไตล์คือเราใส่ได้บ่อยๆเลยครับแล้วเดี๋ยวกำลังจะเข้าหน้าหนาวด้วยก็อยากให้ทุกคนมีเสื้อแจ็คเก็ตอุ่นๆสักตัวหนึ่งไว้ติดบ้านกัน
พี่ไบร์ทพูดอย่างนี้เตรียมโซเอานะคะ ตัวนี
โอ้ครับขอบคุณมากครับหวังว่าครับหวังว่าครับ
้เออ เตรียมมาพร้อมไหมอ่ะเดี๋ยวเกิดแบบเกินความแบบแฟนๆแย่งชิง
เป็นเรื่องที่ดีครับ <laughs> เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ
แสดงว่าเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ครับก็มีมีเท่าที่มีครับผม
<laughs> ต้องรีบ
ครับ
ความพิเศษของ Pop-up Store ตรงนี้นิดนึงสิคะความ
อ่ะหมดแล้วหมด แล้ว
ครับ
พิเศษมันมีอะไรพิเศษที่แฟนๆจะมาได้
อ๋อผมว่าจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่เราเหมือนนำสินค้ามาทุก COLLECTION เลยแล้วก็วันนี้เราเราอยากให้ทุกคนได้ลองแบบคือก่อนหน้านี้เราขายในออนไลน์ใช่ไหมครับก็คือเหมือนก็ต้องมานั่งเดากันว่าเอ๊ะฉันใส่แล้วจะสวยไหมอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้เราก็มีห้องลองมาให้ด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสของจริงกันได้ลองมาสวมใส่กันจริงๆว่าเออชิ้นไหนที่มันเหมาะสมกับเราอะไรที่มันอยู่กับตัวเราแล้วแบบเฮ้ยอันนี้มันใช่อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาดูกัน
ใกล้คริสต์มาสปีใหม่
ครับ
ช่วยเลือกหน่อยสิคะนอกจากตัวนี้แล้วค่ะคริสต์มาสนี้ใส่อะไรดีคะของ
อืม
Astro
ก็คริสต์มาสผมเวลาผมคิดถึงคริสต์มาสผมคิดถึงแบบสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยนะก็เรามี item สีแดงสีเขียวหลายอันมากทั้งแบบ hoodie COLLECTION เก่าที่เป็น essential หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นสเวตเตอร์สีแดงใน COLLECTION นี้อะไรเงี้ยครับก็ลองมาเลือกใส่กันได้ให้มันเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสครับ
อย่างนี้แฟนๆใส่ถ่ายรูปต้องมีแท็กมาอะไรยังไงหน่อยไหมคะ
อะไรนะครับขอโทษครับ
แฟนๆซื้อไปใส่แล้วถ่ายลงถ่ายรูปแล้วต้องมีแท็กมาหาพี่ไบร์ทบ้างไหมเอ่ย
โอ้ยยินดีครับแท็กมาที่แบรนด์ได้เลยครับเราจะเราจะขอบคุณมากๆครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรคือแบรนด์เราก็มีเข้าไปดูตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะแท็ก story มาหรือว่าแท็กโพสต์มาก็ตามเลยครับก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนได้ใส่แล้วก็ช่วยกันลงเลยขอบคุณมากครับ
ฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆมาแบบเยี่ยมชมแล้วก็ช้อปปิ้งกันค่ะ
ได้ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับ Astro Sub Pop Up ที่ SIAMCENTER นะครับเรามี COLLECTION Disney ครบรอบร้อยปีด้วยแล้วก็มี COLLECTION ก่อนๆมาอีกหลายๆ COLLECTION เลยยังไงก็เชิญนะครับที่ SIAMCENTER วันที่ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
ถามเรื่องเอ่อหนังที่เรากำลังจะเข้าที่พรามเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ครับผม ได้ครับก็เอาจริงๆเลยยังไม่ได้ดูนะครับคือคุยกับพี่เบลเหมือนกันว่าพี่เบลก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันกำลังตั้งใจว่าอยากจะไปดูพร้อมกันที่กาล่ากับทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยก็แต่แต่เชื่อว่าสนุกแน่นอนครับเพราะบรรยากาศในกองถ่ายดีมากๆหนังมันมีอะไรให้ทุกคนได้แบบได้ได้มีเสียงหัวเราะได้รอยยิ้มกันแน่นอนครับผมก็ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ Prime Video ฝากด้วยครับผมสำหรับ Congrats by X
ก่อนที่จะไปกาล่าค่ะพอ spoil อะไรได้บ้างไหมคะนอกจากความสนุกสนานแน่นอน
ครับ โอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือตอนที่ผมถ่ายตอนที่เราอ่านบทอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากวางเลยอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์ใหญ่ๆมันมีซีนสนุกๆตลอดทั้งเรื่องเลยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทุกคนดูแล้วรู้สึกว่ามันจบเร็วผมรู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ
แต่ว่าต้องดูหลายๆรอบ
ลองดูครับผมว่าจริงๆเรื่องนี้เราเปิดได้หลายรอบเลยคือไม่ว่าคุณจะมีความสุขอยู่คุณจะมีความสุขมากขึ้นหรือถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาเหนื่อยๆหรือดาวๆดูเรื่องนี้ผมว่าคุณจะต้องรู้สึกดีขึ้นแน่นอนครับ
แสดงว่าเป็นแบบว่า happy เหมาะกับว่าช่วงเทศกาลนี้เลย
happy ครับ ใช่ครับ happy feel good แล้วก็เหมาะสมสำหรับทุกเพศทุกวัยแน่นอนครับดูกันได้ทั้งครอบครัวเลย
โอเคนอกจากนี้มีอะไรอีกคะ
ครับผมก็เดี๋ยวสำหรับเดือนหน้านะครับก็จะมีเป็นเหมือนเรียกว่าเป็น first fan meeting ของผมแล้วกันเป็น fan meeting ครั้งแรกที่ผมจะจัดครับก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดขายบัตรกันเอ่อเนี่ยวันสิบเอ็ดนี้แล้วครับเอ่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ศูนย์สิริกิติ์ครับยังไงก็ติดตามกันได้สำหรับ fan meeting ครั้งนี้ครับ
ไบร์ทใช้คำว่า Bright and Friend แสดงว่าต้องมี friend ของไบร์ทมา
แน่นอนครับแน่นอนครับมีเรามี guest แล้วเราก็มี friend ที่เป็นเพื่อนๆในวงผมด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเรียกได้ว่าสนุกแน่นอนครับผม
มีอาเมดไปด้วยไหมคะ
ครับไม่บอกครับเดี๋ยวรอดู
อาเมด เพราะว่าแฟนเขาบอกว่าอยากเจออาเมด
อ๋อเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเข้าที่ประชุมนะครับ
อาเมด
<laughs> ครับ
แต่พี่ไบร์ท friend เยอะมากค่ะจะล้นเวทีแค่ไหนคะ
ครับ
friend ครั้งนี้
โอ้นั่นน่ะสิได้ครับเดี๋ยวยังไงอยากให้ติดตามกันครับตอนนี้ก็เรียกว่ายังไงอะไม่อยากเปิดเผยอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวมีความสนุกรออยู่อยากให้ทุกคนไปเซอร์ไพรส์กันในคอนเสิร์ตครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ให้ insert ก่อนนะแน่